มาในคลิปนี้เรามาเล่นกิจกรรมใน Grow a Garden กันดีกว่า แล้วพี่ฝากกดไลค์กด sub ช่องพี่ด้วยเผื่อใครยังไม่รู้ว่าอีเวนต์ใหม่ทำยังไง เหมือนมันจะมีอีเวนต์เผาถ่านแล้วก็อีเวนต์ขุดอะแต่ก่อนอื่นเลยวิธีการหาถ่านหายังไง ตอนนี้พี่มีแค่ถ่าน common กับ divine ซึ่งสามารถเอามา craft ตรงนี้ได้ โอ้โห ใช้ถ่านทุกอันเลยไหนดูซิแล้วมีโต๊ะ craft สี่โต๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง craft กันดิ craft อันที่มันสูงที่สุด สูงที่สุดก็น่าจะดีที่สุดหรือเปล่า แล้วก็โต๊ะ craft เกียร์อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าอะไรนะไหนลองเปิดดูซิ เก็บผลไม้ที่อยู่ในรัศมีนั่นเอง แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นค้อนทอ <laughs> สามารถเรียกสายฟ้ามาได้ เดี๋ยวเราจะลอง craft กัน อ่า แต่ก่อนอื่นเนี่ย พี่ต้องหาแร่ legendary กับแร่ เพราะว่าได้ใช้เหมือนกัน มาวิธีทำเลยก็คือเราต้องใช้สามอย่างก็คือเกียร์ไข่ แล้วก็ fruit ผลไม้นั่นเอง แต่ที่จริงอะใส่อะไรก็ได้ไม่ตายตัวมันก็จะสุ่มเหมือนเดิมนั่นเอง คืออันแรกพี่ก็ใส่เกลือใส่เข้าไปเลย อันที่สองก็จะใส่ไข่ และอันที่สามเราก็จะใส่ผลไม้นะ เดี๋ยวเราดูเด็กคลังกันเถอะว่าพี่มีผลไม้อะไรบ้างนะอึ๊บ อ่ะ อันนี้เลยกันโกโก้ ใส่โกโก้ไปปุ๊บ โอ้โห พี่ได้ดีวายมา เลิศเกินแต่เลไม่ออกสักอัน แต่อย่าเผลอกดนะทุกคน ถ้าทุกคนเผลอกดเนี่ย มันก็จะเป็นการขายถ่านนั่นเองแล้วถ่านก็จะหายไป แบบนี้หนึ่งสองสามปุ๊บ นี่หายไปเลยเหลือก้อนเดียว มาตอนนี้เรารู้วิธีการหาถ่านละ แล้วเรามาดูวิธีการหากิจกรรมขุดกันเถอะว่ามันหายังไง ให้เราไปดูที่คำว่า shop นะ shop ฝั่งซ้ายมือ กดเข้าไปเลย ในสังเกตกรอบสีส้มๆเหลืองๆ เราก็สามารถกด dig now ได้เลย พอเรากดเข้าไปปุ๊บ นี่เราก็จะอยู่ในหน้าตาที่มันขุดอย่างนี้เลย แล้วก็ไหนดูซิว่า โอ้โห อันนี้คือของรางวัลทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราเก็บของรางวัลครบก็น่าจะใช้เงินซื้อได้เหมือนเดิมเนาะเหมือนกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเอง ไหนดูซิว่าได้อะไรบ้าง โอ้โห ของตกแต่งก็สุดเท่ แต่พี่ไม่ใช่สายตกแต่งเลย อันนี้คือไข่ใหม่อะมีงูนกปลาหมึกแล้วก็เสือหรือเปล่า เออ น่ารักดี อุ้ย เหมือนจะมีเต่าด้วย อันนี้มันเต่าอะไรเนี่ย เต่าคริสตัลเหรอ แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลยตาม rate ที่จะออกมานั่นเองนะ แถมเรายังมีโอกาสได้ทานอีกด้วย เราไม่ต้องแบบเสียเวลาไปทำเผาถ่านก็ได้ เรามาเล่นตรงที่ขุดนี้ก็ได้ ไหนเรามาขุดสิ ตอนนี้เหลือเก้าขุด ขุดให้หมดเลย ปึ๊บ ได้อะไร ชึบ โอ้โห ยาวเลย อึ๊บ อ่ะ สวย ได้แล้ว เออแตกใส่หน้า ปาได้ระดับ common มาเหรอ โอเค ขุดตัวนี้ต่อ โอ้โห แล้วได้อะไรเนี่ย ถุงเหรอ ได้ common อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย ปึ๊บ อ่ะ อีกอันหนึ่งโอ้โห ได้ถูกอีกแล้ว โอ้ได้ lollipop ไป แล้วก็ขุดบ่ได้แล้ว เราต้องเสียห้าสิบเก้าเนาะ รอมันรี โอเค เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าถ้าเราใส่ระดับของสูงๆไปแล้วเนี่ย คือระดับ รีไว มันจะได้ของดีหรือเปล่า หมายถึงว่าจะได้ฐานระดับ ดี วาย ด้วยไหม ซึ่งพี่บอกก่อนเลยว่ามันสุ่มนะ <laughs> เราจะใส่อะไรก็ได้ ของที่ไม่ใช่ ดี วาย ก็ได้ ระดับ common ก็ได้ มันก็จะสุ่มให้เราอยู่ดีนะ แต่พี่จะมาทำให้ดู ไหนดูซิ ระดับอะไรวะเหมือนระดับดีไวตรงเกียร์มันจะเป็นพวกแบบว่าสปริงป่ะพวกสปริงสีแดงอะเนี่ยแต่ดูซิสปริงสีแดงมันอยู่ตรงไหนวะ เหมือนพี่จะเก็บไว้เยอะอันนี้แกลน อ่ะเดี๋ยวลองใช้เลยปุ๊บเอาไปใช้ที่เกียร์นะแล้วก็ไข่ไข่ bug egg ก็น่าจะได้นะไข่ bug egg มันระดับดีวายเนาะไหนดูซิ bug egg ก็มีอยู่สิบสามฟองก็ใส่เข้าไป แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น fruit เนาะถ้าผลไม้เหรอผลไม้ในสวนของเราก็น่าจะเป็นไอ้ไอ้ต้นยาวๆนี้ก็ได้นะเนี่ย ต้นยาวๆเราสามารถเอามาใส่ได้ไหนดูซิโอ้โหสูงเหมือนกันนะเนี่ยต้นอ่ะตรงนี้ก็ได้โอเค เรียบร้อยเราได้ผลไม้มาใส่แล้วเดี๋ยวเราลองมาใส่กันปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ โอ้โหเป็นระดับ common เห็นไหมอันนี้ขนาดใส่ ดี วาย ทั้งหมดเลยก็ได้ระดับ common มาก็คือมันสุ่มนั่นเองอะแต่เดียวนะโอ้โหดูข้างบนสิ เครื่องมือกำลังลอยไปลอยมาซึ่งสวยงามมากๆเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาจะบอกว่าจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์แข็งแกร่งอ่ากับผลไม้ของเราไหนเราลองไปดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงติดต้นพีชเหรอติดพีชกับแครอทนะเดี๋ยวพี่ไปดูกันว่าติดพีชกับแครอทหน้าตาเป็นยังไงโอ้นี่ไงพี่เจอแล้วการกลายพันธุ์แข็งแกร่งไหนดูซิหน้าตามันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ปึ๊บไอ้ตัวนี้ใช่โอ้โหแต่การกลายพันธุ์พี่มันรกเกินอะ เดี๋ยวนะมองไม่เห็นเลยไอ้ที่มันมีสะเก็ดออกมาหรือเปล่า โอ้โห เป็นยังไงเดี๋ยวเม้นได้นะทุกคน <laughs> ผสมมั่วซั่วกันไปหมดเลยมาเดี๋ยวเรามาทำต่อฟึบ แล้วก็ใส่อะไรใส่ egg นี่พี่มี nine egg เยอะมากโอ้โหพี่มีตั้งเก้าสิบกว่าอันพี่เอามาใส่เกือบหมดละเกือบหมดอะไรตอนนี้เหลือแปดสิบเก้าอัน เอาเมื่อกี้ได้เลยวะ common เหรอ ได้ common มาห้าละทำไม rare มันออกยากกว่าดีวายอีกวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ครับคอทอได้ยังเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นี้เดี๋ยวนะครับคอทอได้ยัง ยังเราต้องเอา legendary แต่เราต้อง craft อันนี้ก่อนวะคือระดับ rare มันยังไม่มาเลยนะทำไมมายากจังแต่ดอกไม้ต้นนี้น่าสนใจนะมันตั้งหนึ่งชั่วโมงเลยแสดงว่าต้นมันน่าจะแพงและสวยมากๆเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันอันนี้เหรอสัตว์เลี้ยงก็จะไปเท่าไหร่ปะ เออสัตว์เลี้ยงไว้ก่อนเลยกันเนาะระหว่างรอมาเดี๋ยวพี่ครับสัตว์เลี้ยงรอแล้วกันพี่บีฐานเยอะมากเลย เขาเรียกว่าไม่ใช่ครับสัตว์เลี้ยงครับไข่รอ เดี๋ยวเรามาดูไข่ common กัน ไหนดูซิ common อยู่ไหนวะ <gasps> common อยู่ไหน เออ common ฟึบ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 โอเคเก้านาทีสิบนาทีมัน skip ได้ป่ะ skip เท่าไหร่สามสิบเก้า <coughs> ใช้สามสิบเก้า Robux เพื่อทำการ skip นั่นเองเดี๋ยวเรากด craft ก่อน เนี่ยแบบนี้เลยเดี๋ยวเราใส่ legendary ก่อนนะ legendary ปึ๊บแล้วก็ดีไว ไม่ได้เอาออกมาดีกว่าดีไวเอาออกมาก่อนนะ ดีไว ไปใส่เลยแล้วก็ดีไว อ่าเรียบร้อย เหลืออีกค้อนกับไม้ไผ่ใช่ไหมหน้าตาเหมือนไม้ไผ่ดี เดี๋ยวดูซิลองครับคือตัวนี้เองใช้ระดับ rare เหรอโอ้ ไม่นะ แล้วก็ bamboo ด้วย ว้าวอ่ะกดกดรอเลย ที่เราต้อง craft สองรอบไปด้วยใช้แคคตัสด้วยโอ้กอดเก้าสิบสามอัน แล้วก็ bamboo bamboo มีในตัวไหมเนี่ย อุ้ย มีด้วย ว้าว อ่ะ ใส่ไป โอเค เราต้องเอาถุงใจออก แล้วก็เราใส่ legendary แล้วกัน legendary แล้วก็ระดับ rare อ่ะ แล้วก็กดผสมได้เลย สี่สิบห้า นาที โอ้โห skip ดีปะเนี่ย แล้วเราต้องผสมค้อน นี่เรากดไว้ก่อน แล้วไหนเราได้แล้ว เราก็จะเอามาใส่ปึ๊บ ไข่ foot คืออะไร ฟุตเท้า เฮ้ย ไม่ใช่ amber amber เก็บไว้ก่อน ไม่เอา ไม่เอา มาผลไม้มาใส่เลย เอาอันนี้ตัวดีพี่รับมานี่แหละ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อะไรวะเนี่ย ได้อะไร legendary เออพี่มีส่วนหนึ่งที่พี่มี tomato เยอะมาก พี่ขอสลับส่วนแบบ <laughs> อุ้ย เอามันสามารถซื้อเพิ่มเลยแล้วเหรอ โอ้หนึ่งร้อยที มันคือเชี่ยแล้วเนี่ยสล็อตใหม่ โอ้โห เบิ่มๆเลย ที่จะเปลี่ยนสวนใหม่ เพราะว่าพี่จะไปเอา tomato หลังสวน มันจะแหลกๆไหมเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูก้าน tomato ที่พี่ปลูกไว้ โอ้โห คือมาปุ๊บ มีแหลกอ่ะ อันนี้การกลายพันธุ์ตั้งแต่เซนไหม ไม่ใช่สิ มันติดการกลายพันธุ์ตั้งแต่กิจกรรมอะไรวะ กิจกรรม summer อ่ะ กี่เดือนวะเนี่ย อ่ะ เก็บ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 เดี๋ยวดูสิ อ่ะ เกียร์ใส่เหมือนกัน โอเค ได้อะไรเด้ออย่าบอกนะมันขุดได้อีกอ่ะ โอ้ขุดได้สองรอบเหรอ อ๋อไม่ใช่ ขุดได้สองอัน อ๋อ เมื่อกี้เหมือนพี่ได้ item ขุดมา คือเราได้ของอย่างอื่นนอกจากถ่านด้วยเหรอเนี่ย Amazing ว่ะ อ๋อนี่ไง เราใช้ได้นี่นะปุ๊บ ถ้าเราใช้ อ่า เราก็สามารถขุดได้อีกอันหนึ่ง <laughs> โอ้ย อ่ะ โอเค แล้วก็ออก อะไรอะไรขุดซื้อซื้ออะไรไม่ซื้อเว้ย เราเราสายฟรีไงเนาะ พี่สายฟรี เออ พี่ไม่เคยเติมนะ เกมอ่ะ พี่ไม่เคยเติม อุ้ย เราได้แล มา เดี๋ยวเราเอามาใส่ตรงนี้ก่อน ฟึบสามอัน สวย แล้วเราก็ใช้ที่ที่เก็บตะข่ายที่เก็บฟุตรับการผสมได้เลย สวย สุดยอดเผื่อพี่จะต้อง skip ไอ้ตัวนี้ว่ะไอ้ skip seed อะนั่นแหละ แต่ส่วนไข่พี่ได้แล้วเอาไข่ไปวาง เอาไข่ไปวางก่อน ดูซิว่าเราจะได้ไข่อะไร โอ้โห แล้วสวนลกซะด้วยเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> มัน มันกดง่ายดีอ่ารอไว้แล้ว โอ้โห แปดชั่วโมงเฮ้ยต้องใช้ Robux สินะ เดี๋ยวเราค่อยมาใช้ เดี๋ยวนะ พี่เพิ่งมาเห็นว่าเรา skip ได้ไอ้ป้าย skip เนี่ย เห็นไหมทำไงวะเนี่ย คุณต้องการข้าม อู้ มันข้ามได้ด้วย เดี๋ยวเราลองกดข้ามสิ อ่ะ เราจะได้อะไร กดข้ามไปเลย เหลือสองร้อยเก้าสิบสาม Robux โหเฮ้ยอย่าหากดนะ ยี่สิบเก้า Robux ได้ common โอ้ย เอาของมาใส่ดีกว่า เสียดายตังค์เสียดายตังค์ถ้าใครรวยก็จะไปนะน้อง common อีกแล้ว Skip แม่งขี้เกียจรอแล้วสามเก้า Robux ไปใช้เลย ปึ๊บ ได้เลย เย่สร้างเสร็จแล้ว เย่ ไปเก็บมาเลย ดี เราได้เมล็ดไปแล้ว เมล็ดพันธุ์นี่เมล็ดพันธุ์สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เนาะก็เอามาใส่ก่อนเลย แล้วเราก็จะ craft ใหม่ เดี๋ยวทำไมเรากดใส่มาได้ อ๋อ เราต้องไปปลูก โอ้ย ทำไมคลิปนี้พี่รู้สึกว่ามันนานจัง โอ้พ่อมึงสองชั่วโมง โอ้ยสองชั่วโมงเลยเหรอพี่ เสร็จยัง คือต้องรอผลออกงอกด้วย <laughs> เดี๋ยวเรารอ เออเดี๋ยวเรารอมันงอกนะ พี่อยากเล่นคอนทอลอ่ะ อยากเล่นคอนทอล skip เลย ข้ามเวลาการสร้างไปสามเก้า Robux อุ้ยได้ขอสองอัน เชดโด ปาไปใส่เลย ปึ๊บ มา แล้วก็ผสมตรงนี้นะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ผสมตรงนี้ craft ตรงนี้ไง มา craft เลยเอาค้อนมาใส่ แล้วก็ รีเจอรี่ ดีวาย แล้วก็เสาล่อฟ้า เสาล่อฟ้ามีป่ะ เหมือนจะซื้อไว้นะ ไหนเสาล่อฟ้า อ่า โอเค เหลือพอดี เหลือสามอัน แล้วก็กดผสมได้เลย ใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้โห หนึ่งชั่วโมง ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ ไม่เห็นจะนานเลย เดี๋ยวเราจะ craft พวก เอ่อ หน้าตามันจะเป็นยังไง โอเค ดีไหมปึ๊บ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 แล้วก็ seed เหรอ โอเค เราต้องเอาผลไม้ seed ไม่ใช่ผลไม้ seed ดอกไม้ ปึ๊บ เอาดอกไม้มาใส่แล้วก็ดอกไม้ยักษ์ อ่ะ เรียบร้อย ทำการสตาร์ทได้หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นเจ้งไดนี่ระหว่างที่รอเนี่ยพี่จะมาเปิดไข่ดีกว่าอันนี้พี่จะได้ตัวอะไร โอ้โห สี่สิบเก้า Robux ใช้เลย แหมเปลืองจริงๆ <laughs> แต่ก็ใช้นะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิได้อะไร ฟึบ เอ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ถามจริง โอ้โห มันออก มันออก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ให้พี่ สภาพ เดี๋ยวเราจะมาดู สายฟ้าทอ ไหน ข้ามเวลาการสร้างเลย ฟึบ ดีหน้าตาเป็นไงจ้าได้แล้ว นี่ เราสามารถเรียกสายฟ้าได้ มาแล้วก็ seed นี่ มันจะราคาเท่าไหร่ อยากรู้จริงเลย ปึ๊บ อ่ะ มา นี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามาปลูกกันเถอะ หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห สวยเวอร์ตอนนี้พี่ได้ใช้ทางน้ำของพี่หมดแล้ว แล้วดู เหลือสามสิบหก โอ้ย อืม เอ้า อุ้ย มันได้แล้วว่ะ ดี พี่เก็บได้แล้ว โอ้ หน้าตามันเป็นสีแดง มาเดี๋ยวเราเอามาใส่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ craft ได้เลย อ่า เรียบร้อย ไหน เดี๋ยวเรา skip กันดีกว่า ไอเทมตัวนี้มันใช้ยังไง ฟืบโอ้โห ตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้า Robux จากหลายร้อย Robux เออหรือแค่นี้ มันเป็นของตกแต่ง cosmetic อ่าไหนเอามาใส่สิ อ่าเอามาปักตรงนี้เลย ปึ๊บ มันเป็นไงวะ แค่นี้จริงเหรอ มันใช้แค่นี้จริงเหรอ ระหว่างรอดอกไม้ต้นนั้นโต เดี๋ยวเรามาใช้ค้อนทองกันเถอะเตะกลางนี้เลย หนึ่งสองสาม โอ้โห อย่าบอกนะว่าแค่รอบเดียว <laughs> พี่นึกว่าใช้ได้หลายรอบ แต่ที่จริงใช้ได้แค่รอบเดียว เดี๋ยวนะ พี่สังเกตเห็นว่าตรงนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราลองไปดูซิ อ่านี่คืออะไร อุ้ย เลเวลหนึ่งร้อยหรอ โอเค เอามาใส่กัน เป็นยังไงวะ เดี๋ยว dupe dupe อะไรวะ เลือก dupe เพื่อบริโภคจะเพิ่มระดับสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับหรอ ถ้าใครรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถเมนได้นะ <laughs> อุ้ย อะไรอยู่บนฟ้านะ ฮะ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วย
A few moments later.
ตอนนี้พี่สามารถเก็บได้แล้ว มาเดี๋ยวเราเก็บกันฟึบนี่หน้าตามันจะเป็นยังไง เอ้าอยู่ไหนวะ ของเต็ม มา ไหนดูสิ ปึ๊บ โอ้ ไอ้ไอ้เหี้ยเป็นสีเหลือง เอ้า อ่ะ เดี๋ยวสีเหลือง เดี๋ยวสีฟ้าอะไร เอ้า สีฟ้ามาจากไหน ใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่เดี๋ยวเรามาดูราคาว่ามันราคาเท่าไหร่ ปึ๊บ ราคาเท่าไหร่จ๊ะ How much โห สี่ร้อยกว่าล้านเลยเหรอ ถ้าติดสถานะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ติดสถานะนะ มันติดสองสถานะเองต้นเนี้ย เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่มั้งถ้าใครไปทำราคงราคาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่าลืมกด sub ด้วย